ยิ่งกว่าโปรตีนยิ่งกว่าอะไรนี่ใส่เข้าไปแกน อีกจะกึ่งคู่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออนั่น มีสักตัวพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ผมจะมาผสมสูตรอาหารกุ้งให้พี่น้องพอ อันนี้คือสูตรเด็ดที่สุด ผมจะผสมพอเลยวันนี้จ้าจ้าไปเลย นี่คือ อาหารปลาดุก ปลาดุกน้อยครับ มันโปรตีนมันสูงแต่มันยังบอกพอครับพี่น้อง เอาต้อง เอาตัวนี้เข้าไปช่วยครับ ยิ่งกว่าโปรตีนยิ่งกว่าอะไรนี่ใส่เข้าไปแกนแกนสองแกนก็ได้แต่เอาใส่แกนเดียวกันจะได้พี่น้อง ถ้าเราเราผสม หมักไว้สักกำครับ ครับ หมักได้สักกำครับเอาไปหย่ำครับพี่น้อง หย่ำเพื่อไข่ ไข่แดงผสมกับอาหารปลาดุกครับพี่น้องเด้อพอดี เอฟ ซี ทาง บ้านไหนนะครับเขา เขาว่า ลองสูตรเดิมมันมาเข้า ตาของผมไปดัก นี่นะ วังนี่มากินเลยกุ้งนะ เดี๋ยวผมอย่าไปลองพอนะพี่น้องนะว่ามันจะ สูตรพิเศษนี่มันจะเข้ามาเข้า ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้เรามาถึงสถานที่ที่ว่าเปิดว่าติ่มนี้ มีกุ้งแล้วก็ ดักบะเข้านี่นะ ที่เขา เอฟ ซี ทางบ้านนี่เป็นว่านะบะเข้าเลยนะมันจะได้มันถึงบะเข้า เดี๋ยววันนี้เราลองอาหารสูตรสูตรนี้ครับสูตรผมสูตรเกโวนี่นะ แดกสนันนี่นะพอมันจะแดกสนันมาแดกสนันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมืดจะค่ำแล้วครับพี่น้องสองพอดูแต่วันบ่มีละ ค่ำแล้วครับบรรยากาศก็พอได้อยู่ครับยามน้ำแรงเนาะ เดี๋ยวเราต้องรีบใส่ครับเดี๋ยวจะมืด ดักมานักอ่ะวันนี้สัก สี่ห้าหกหลังนี่ก็พอแล้วครับ พอพอมันจะแดกสนันมาแดกสนัน มันผมชอบท้าทายครับ ระดับเกโวนี่นะใครที่ว่ามันมาเข้ามาเข้าผมอย่างยอร้องพอ มันจะได้มันจะได้มันมาเข้าอาหารเนี่ยมันสูตรเนี่ยสูตรเนี่ย มันต้องเข้ากะมาเข้าจะได้ เมื่อลงไปเลย ที่มีอย่างพี่น้องเนี่ยเหรอนี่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 เขากระโจกไปเลยมันต้องไปกึดนักเนี่ยทิ้งไปอะ พวกพระเจ้ากับมาเก็บ มันจะยุ่งยากมันแต่เขามันต้องหาที่หาทำเลมันต้องไปหามันกว้างเลยพี่น้อง ถ้ามันเข้ามันเข้ามันอยู่ที่อาหาร ครับผม ไป ครับประเดี๋ยวนี้เรามาถึงจุดที่จะ ดักแล้วพี่น้องอันนี้คือดักเขา บ่ต้องไปขึ้นทำเลอย่างครับ ยอกเลยครับพี่น้อง โอ้ไปเลยนี่โยยเด้อ ถ้าอยากไปดักนะ สูตรอาหารพวกหัวสูตรนี้ แน่นอน เอฟ ซี เป็นว่าบ่ โอ้โอ้ จะได้ไปไงคว่ำไปเหรอ ครับไป ในน้ำมีปลา มันต้องหนี มันต้องหนี มาเลยมืดแล้วพี่น้องเฮ้ย ตามมาตามมา ย้อนไปเลย มีโจ้กับโจ้ไปเถอะพี่น้อง โจ้ไปเลย ครับพี่น้องสุดท้ายครับพี่น้อง โอเคครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง จะได้วัน พุกเดี๋ยวเขามาใจพอว่ามันจะได้ผลไม่ได้ผลที่ว่าเขาว่ามันบ่า มันบ่เข้าเนี่ยเนาะ ลองพอสูตรเกโวเกโวบอกบ่ค่อยขจี้กันนะลองพอครับพี่น้องเนาะโอเคครับ ดักกุ้งไว้แต่ว่าเนาะ วันนี้เราจะไปใจกุ้งด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะไปใจกุ้งด้วยกัน พอว่ามันจะได้บ่ได้พอสูตรบอกเกโวมันจะคือคือ ครับ ไปพี่น้อง ถึงที่ละ เอาไปพิสูจน์กันเนาะพิสูจน์กันว่าอาหารสูตรเกโวเนี่ย ที่ผสมด้วยฝีมือผมเนี่ย สูตรใหม่ โปรตีนสูง พอว่ามันจะได้ไม่ได้ ครับมา มาดูดักแรกกันนะครับพี่น้อง โอ้พอได้อยู่ครับพี่น้อง ดู พอได้ครบได้กี่พี่น้อง โอ้ พร้อม สามสี่หลังเขามีได้ไปได้ หน่อย เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพอว่ามันจะได้ สี่หลังครับมันจะได้มากไหนเนาะ ครับ หลังที่สองครับ ได้ครับ อืมได้เหรอดู ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเอาหลังหอหลังนี้ก่อน หลังที่สาม โอ้ ข้างบ่ผ่านี่พอได้แล้วพี่น้อง อืมพอได้สาม เหลี่ยมสองหลัง พี่น้องเหลี่ยมสองหลังเดี๋ยว เดี๋ยวเอากุ้งออกจากนี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยว หอมสองหลังไหมครับ หลังที่สี่โอ้ยมันมันพูดเด้อ ขนาด เอฟ ซี ไปบ่เข้าบ่เข้าอ่ะเฮาก็ลองสูตรมาสูตรใหม่เนาะ สูตรอาหารใหม่ ดู ก็พอได้อยู่หรอครับ ถ้ามันจะได้ใส่ก็จะได้บ่ได้ป่าบ่ได้กุ้งกัน มาดู เนาะ ตั้งนั้นอ่ะพอได้นะ อาหารมันต้อง มักด้วยความเต็มใจกะ มักกันหูไปเรื่อยอ่ะ ว่าบ่เข้าบ่เข้า ได้เหี่ยวป่าบ่เนี่ย สี่หลังสี่หลังพี่น้อง ได้ถึงป่าได้ถึงกุ้งพี่น้องเลย เอาหลังที่ห้ากำ เอาตรงไหนเหรอเอาไง โอ้บัดักก็ได้พี่น้อง แต่ก็พอได้อยู่ หลังที่ห้า หลังที่ห้าพอได้อยู่ ถ้าไผ่มีอ่างนะพี่น้องเด้อ อ่างใกล้บ้านนะไปใส่เตอะสูตรผมนี่นะ ถ้าอ่างนี่ ยกแปะไปนะ ไม่ใช่ว่าโวนะเรื่องจริง อันนี้ขนาดเขาว่าบ่เข้าอ่ะยังได้มั้งอ่ะ ถ้าไผ่มีอ่างตั้งไหนบอกผมนะครับพี่น้อง อ่างกาหน่องกาที่กุ้งนักๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปดักด้วย เราไปพิสูจน์กันว่า นึกหันจะจ้ากันไปเลยว่ามันจะโวป่ะโวยนะ มีโวผมบอกไปแล้วว่าสูตรผมเนี่ยมีโว ฉายาไปได้ฉายาเขาว่าเกโวเกโว ที่จริงก็ไม่ใช่โว ถ้าไปดักเต็มหนองนะ เอามาบอกแฟะ อู้ซื่อ เต็มหนองเต็มไอ้ อ่างนะ ต้องรถยนต์ไปอะเพราะอันเขาจะเอามาบอกแปะละกุ้งนะ แล้วบัตรสี่ห้าหลังพอดู จะกึ่งคู่ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย หลังที่หกแล้วหลังสุดท้าย พี่น้องเอ้ย เออนั่น มีสักตัวพี่น้อง <laughs> มันจะได้บ่มีเนี่ยเหรอ เอ้ยพุทโธธรรมโมสร้างโคไปว่าเป็นเอาบ่ได้ บ่ได้พับปากเข้าไหนสักคำให้มันกินอาหารบ่ได้ก็ออกไปอย่างกันนี่ เออพี่น้องหลังนี้เปล่าครับเพราะว่า ตอนที่ใส่ฟังบ่ได้พับเข้าไหนแต่ปกติไม่อย่าพับเข้าไหนนะพี่น้อง พับเข้าไหนอีก็ว่ามันยังบ่มีสักกุ้งสักตัว พับเข้าไหนอีกุ้งกี่ออกมาได้ ไอ้ผมก็ลืมมันมาป่วยอีกับ มันไปกินเข้าห้านก็ออกเพ่หมดกะ เออควักคนนั้นเนาะ กุ้งหมูนี่ เออฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวงวดหน้าเจอกันปั๊ม โอเคครับหกหลังได้ห้าหลังครับพี่น้อง ก็ได้ครับห้าหลัง ครับผม ดอก ห้าหลังครับพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่โอ้โห กุ้งใหญ่ครับ อ่าอาจจะได้เดี๋ยวไปติดตามพร้อมครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำกินแล้วมันก็พอได้ครับ ไปพี่น้อง ประเดี๋ยวนี้เขา ได้กุ้งมาถึงบ้านละแล้วก็ ประเดี๋ยวนี้เขาจะไปทำเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี ไอ้ที่มัน ท้าทายผมมันว่าสูตรผม บ่เข้ามันเอาไปดักแล้วมันบ่เข้า มันตั้งผมไปดักแล้ววันนี้ผมดักได้ละได้กุ้งเนาะเออผมดักได้กุ้ง หกหลังได้เกือบเกือบเกินกิโล แล้วเขาจะไปเพื่อมันแยกกับข้าวเขากิน เป็นค่าตอบแทนว่าสูตรอาหารผมอันอันผมเสียหายหมดครับพี่น้องเขาต้องให้มันหูให้มันแบบเนี่ยมันได้แตะนะพี่น้องมาเลยผมเตรียมพักให้ไว้นี่หนึ่งหนึ่ง ไปไปกันครับเดี๋ยวไปพูดกันด้วยนะ ครับพี่น้องเดี๋ยวนี้เขาจะบุกมาถึงที่ทำงานมันเลยนะ เพราะว่า มันว่ามันดักว่าเข้าเราต้องมาให้มันพอถึงที่ทำงานเลยอันมันจะบอกว่ามันจะว่าเขาจูกัน ครับพี่น้องทำไมมาถึงแล้วกำลังทำงานตรงนี้ครับพี่น้อง อ้าวน้องเอ้ย ไหนว่าที่ว่าไอ้ดักมาเข้า ดักไหนนะดักกุ้งมาเข้า
เอาไปดักนั่นผมเข้าทั้งตัวด้วย มาดักยังกันเนี่ยดักไปอะ
เราใช้สูตรแรกเหรอ
บ่ ก็สูตรเดียวกันเนอะ
โอ้พอนี่นี่มันอย่างว่ามันแต่เกโวไปดักมันแม่นนะเนี่ยไปยังไปยังมาหน่อยปาดโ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 ดแน่น้อง
แม่
ใน
อันนี้ จากเข้าใจ
กันมุ่งตัวเกาดักนะกันตัวฟันโคให้แน่กันไปดักกันนะกันซ้ำเดิม
ที่ผมไปดักมาได้อ่ะ
เนี่ยว่าอันนั้นตัวประมาณนั้นเนาะ
โอ้มันอยู่ที่สูตรบ่
อยู่ที่สูตรกันกับนี่นี่ถ้าว่าดักแล้วมันมาเข้านะคือเพิ่มโปรตีนเข้าไปคือเอาไข่ไก่ใส่เข้าไปเด้อน้องเด้อ
อือหือ
ใจใจไข่เข้าไปโปรตีนนักกุ้งจะเข้าไปกินเพราะกุ้ง ถ้าได้ตัวมันใหญ่
อืม
อืมถ้าตัวใหญ่ป๊อกต้องเร่งโปรตีนหน่อย จะได้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ตัวใหม่
ครับผมแล้วก็วันนี้ของ ต่ำกว่าแซ่เต้นดิ
แต่เต้นเหรอสดๆแหละ
แซ่เต้นเนาะเซลโซดแซ่เต้นหรือแซ่เต้นไอ้กิ่งกับเนาะ
ได้เลย
โอ้ไอ้มัดโยถึงที่ทำงานสูแล้ว
จัดไป ครับ
ครับผม เว้ย ทำน้ำร้อนเลยเว้ยเออช่วยมาได้เพราะว่า ไปดักบาดเสียนอย่างกับเกโวถ้าเกโวดักนี่มันบอกให้พลาดได้หรอครับ
แม่นี่
มันแม่นกับน้องเอ้ย เจ้าเชี่ยมากัน
บอกไปเราไปเที่ยงทำเราแกงกวางหมดอ่ะ
โทษแน่มาเดี๋ยวนี้
กระเป๋า
ครับโอ้โห โอ้โห พี่น้อง แม่กุ้งเก็ตเลยเฮ้ย มาเด่นเฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุกเกโบกินมาก่อน พี่น้อง กุ้งกุ้งโคโยตี้ นี่กุ้งโคโยตี้ หวด ฝีมือน้องเนาะ
เกี่ยวก่อนเนี่ยฝีมือผมแม่ผมดักแกวนได้แม่ย่ำกิ่งแกวน
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เซียนเรื่องยังกิ่งเนี่ย
เยี่ยม กุ้งโคโยตี้ภาคที่สอง น้ำเนี่ย นะกินเนาะ โอเคครับขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ไอ้เกโวได้ทำคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวอย่ากินข้าวร้อนนั่นครับผมคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับครับขอบคุณครับ